สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้อง พี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ ชัดไม่ชัดอยู่นะครับ นี้เรามีไมค์สองตัวเนื่องจากว่า เรามาแถลงข่าวนะครับ วันนี้นะครับ ชัดไหมครับ ชัดไหม นักข่าวได้ยินอยู่นะครับ อันนี้เป็นนักข่าวช่อง 16 นะครับ อันนี้นักข่าวช่อง 28 นะครับ ก็ วันนี้เรามาคือ น้าหนวดออกแถลงการ เขาเรียกอะไรนะ ออกอะไรนะ
แถลงข่าวค่ะ
แถลงข่าวนะฮะวันนี้น้าหนวดจะมาแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดตัว มะเดื่อสายพันธุ์ใหม่นะครับ BlackPink in Thailand นะครับ ซึ่ง เป็นมะเดื่อฝรั่งที่ตอนนี้ถือได้ว่าอยู่ มีลักษณะที่ได้ลักษณะแล้วก็มีความร้อนแรงมากเลยในยุคนี้สมัยนี้นะครับ
กระแส ติดกระแสเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ
แล้วก็ติดกระแสเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย แล้วก็ของ ฟิกอยู่ในขณะนี้นะครับ แล้วก็มีชาวต่างชาติก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ของหลายๆประเทศนะครับ อยู่ในอันดับต้นๆอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้น้าหนวดก็เลยจะมาแถลงข่าว แล้วก็ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านก็สอบถามมาว่า มะเดื่อสายพันธุ์นี้เนี่ยมาจากไหนนะครับ ต้นประวัติมันมายังไงนะครับ จริงๆแล้ว เรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ มันก็มามีแค่เรื่องว่า เรา ซื้อมะเดื่อมาสายพันธุ์หนึ่งแต่ผมไม่ขอบอกแล้วนะครับ ว่าสายพันธุ์อะไรนะฮะเพราะว่าผมก็จะเปลี่ยนก็คือเราจะลบ ของเก่าใน memory เก่าออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะกลายเป็น memory ใหม่นะฮะเราจะใส่ชิปใหม่ลงไปแล้วก็เปิดตัวใหม่ในวันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ หวังว่าคงจะไม่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกนะฮะคงจะไม่มีมาม่ากันนะครับ หวังว่าเขาคงจะไม่มีทัวร์มาลงน้าหนวดนะครับ นะครับ ก็ เรื่องของทัวร์จริงๆแล้วเนี่ยก็ นะฮะก็เราก็จะเห็นกันบ่อยในโลกของ สื่อออนไลน์โซเชียลต่างๆนะครับ นะฮะ ทัวร์เนี่ยจะมีคำว่าทัวร์ลงเนี่ยเริ่มแรกเลยก็เกี่ยวกับเรื่องของบ้านกกอกนะครับ <laughs> ทดสอบนะครับไม่ยังดังดีอยู่เนาะใช้ได้ นะฮะเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตัว มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ BlackPink BlackPink เนี่ยก็ เป็นนักร้อง ดังของวง นักร้องดังของเกาหลี ซึ่งมี น้อง ลิซ่า นะครับซึ่งเป็นสาวไทยที่ ทำให้วง BlackPink เนี่ยสามารถจะ โด่งดังไปได้ทั่วโลก นะครับไม่ใช่เฉพาะในเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับทางจีนทาง สหรัฐอเมริกาทางแถบยุโรปนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มะเดื่อฝรั่งของเราสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ลักษณะ ก็คล้ายๆกันกับ BlackPink นะฮะ และวันที่น้าหนวดตั้งชื่อมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ BlackPink เนี่ย ก็เป็นวันที่BlackPink ได้เปิดคอนเสิร์ตออนไลน์ที่บอกวันนั้นนะครับเปิดคอนเสิร์ตออนไลน์ไปเมื่อวานซืนนี่แหละ นะครับเป็นครั้งแรกหลังจากที่โควิดระบาด นะครับ ก็ มันเป็นความลงตัวพอดีนะฮะก็มาเจอกันพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ น้าหนวดก็เลยตั้งชื่อ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์นี้ว่า BlackPink นะครับ
สักเพลง
เป็นมะเดื่อฝรั่งที่มี เปลือกสีดำ นะครับแล้วก็ไส้ข้างในจะออกสีชมพูออกแดงนะครับ สักเพลงนะครับ How You Like That วันก่อนร้องไปแล้วนะครับวันนี้ไอศกรีมใช่ป่ะครับ ร้องอะไรไอศกรีมกุริโกะ
แคจูเรจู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 โอ้ยโอ้ย
จืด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  นะครับ
Blackpink in your area.
Blackpink in your area นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะวันนี้ก็พอดีนะครับก็คือ Blackpink ของเราเนี่ยสุก2ผล เดี๋ยวน้าหนวดจะไปเด็ดนะครับแล้วก็เอามา ให้เพื่อนๆนะครับ สื่อนะครับทั้งสื่อช่องหลักแล้วก็สื่อช่องรองเนี่ยได้ถ่ายรูปกัน <laughs> นะครับ รู้สึกคันเขียวกับไมค์มากเลยนะมาดูไมค์ใกล้ๆกันหน่อยครับ อันนี้ไมค์ของช่องอะไรตะกี้
ช่อง18
ช่อง18นะครับอันนี้ช่อง28นี่ช่อง28อันนี้ช่อง16ไปเดี๋ยวเราไป เด็ด BlackPink มาแล้วเดี๋ยวจะผ่าให้ดู วันนี้รู้สึกว่าจะฉ่ำมากเลยนะครับ โอ้ มีอันนั้นด้วย อะไรแล้วกุลโกะ
Honey Drop ค่ะ
Honey drop หยาดเยิ้มโอ้โหติดอันนี้เลยติดก้นเลยอ่ะ ติดถุงเลยนี่ ดูดิ นี่ honey drop หยดลงมานี่
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
เป็นสีน้ำผึ้งเลยนะครับ นี่ผล อันนี้อีกผลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้าหนวด จะเด็ดทั้งสองผลเลย เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บภาพกับโทรศัพท์น้าหนวดแป๊บหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ นี่แหละ BlackPink ของแท้ อะไรก็เรียกว่าผู้ที่ ฝ่าฟันอุปสรรคนะ ยิ่งน้องลิซ่านะครับ ไปอยู่เกาหลีเนี่ยซึ่งคนเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ค่อยยอมรับ คนไทยใช่ป่ะ
เหยียดเชื้อชาติค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาค่อนข้างที่จะเหยียดนะครับแต่ลิซ่าก็สามารถจะใช้
ความสามารถ
ความสามารถของตัวเองเนี่ยก้าวผ่านมันไปได้เป็นเด็กที่ เขามีทั้งร่างกายแล้วก็ จิตใจที่แข็งแกร่งมากๆนะครับน้าหนวดขอคารวะน้องลิซ่าด้วยนะครับ และนี่คือ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์นี้ ก็ เปรียบเสมือนน้องลิซ่า เพราะว่า ครั้งหนึ่งผมเคย เอาไป พูดง่ายๆว่าก็ค่อนข้างที่จะอวดเหมือนกัน ว่าเราซื้อมะเดื่อสายพันธุ์นี้มาเนี่ยนะครับผลมันสีเขียว แต่พอเราเอาไป โชว์เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันกลายเป็นสีนี้ ซึ่ง น้าหนวดก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเป็นสีนี้ขึ้นมาได้ไงอาจจะผิด สายพันธุ์มาแล้วก็ส่งมาให้เราผิดอะไรนี่ผมก็ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน แต่ไอ้แบบนี้ในสวนผมมันไม่มีเพราะว่าช่วงที่ผมซื้อ สายพันธุ์นั้นมาเนี่ยนะครับผมมีมะเดื่ออยู่ทั้งหมดตอนนั้นรู้สึกว่า4สายพันธุ์ก็มี บารอนเน่ มาซุยดอฟินคุโรมิสุ แล้วก็ LDA ลองกระดุกนะครับผมมีอยู่แค่4สายพันธุ์แต่สายพันธุ์นี้ หน้ามันไม่เหมือนใครเลย ไม่เหมือนบารอนเน่ไม่เหมือนคุโรมิสุไม่เหมือน มาซุยดอฟินและไม่เหมือนลองกระดุก เพราะฉะนั้น ผมก็ โดนไม่ได้แตกต่างจากน้องลิซ่าเลย นะครับที่สำคัญก็คือ มีการเหยียดกันอย่างที่บอก การเหยียดกันเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครนะครับไม่ได้ว่านะคือใครจะเหยียดก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เอาเป็นว่าเราก็พยายามมองว่าสิ่งที่เราบกพร่องเนี่ยเราปรับปรุงในสิ่งที่เราบกพร่องดีกว่า นะครับและผมถือว่า อะไรก็ตามแต่ถ้าเราทำหรืออะไรก็ตามแต่ที่ใครก็ตามแต่ที่ทำถ้าทำแล้วเนี่ย มันขาดซึ่งศีลธรรมเนี่ย ต่อให้บุคคลคนนั้นเก่งขนาดไหนผมก็ถือว่า นั่นคือขยะสำหรับผมนะครับ เรามาเด็ดกันนะ ตำรวจจะเด็ดแล้วนะลิซ่า BlackPink นี่ honey drop ที่หยดลงมานะครับ ตูดเขา สวยมากเลยโกะ แล้วเราจะเด็ดใบต้นนี้ดีกว่า ใบเขาเยอะดี อันนี้ก็ใช่ฮะต้นนี้ก็ใช่เหมือนกัน ต้นนี้ก็ BlackPink เหมือนกัน เช็ดกับเสื้อจริงๆต้องเช็ดกับข้างในนะครับเวลาเช็ดกับเสื้อนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก อันนี้คือผลที่ยังไม่สุกนะครับไปเดี๋ยวเรา ตั้งโต๊ะก่อน โอ้สวยมากเลย ยางโดนยาง จริงๆแล้วสีขุ่นสวยเมื่อกี้ สวยอ่ะ ดูนะครับนะเชิญสื่อเลยครับนักข่าวเชิญนะครับ วันนี้เรามาแถลงข่าว BlackPink ของเรากัน
คล้ายกันกับ BM ไหมคะน้าหนวด
BM
KK
ลักษณะคล้ายกันแต่ว่ามันต่างกันคือต่างกันตรงไหนหนึ่งก็คือ ลักษณะใบก็ยังถือว่าต่างนะครับ สองก็คือการขยายพันธุ์ต่างกันมากเลย BMKK เสียบกับตออุทุมพรเนี่ยติดยากมากแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดง่าย นะครับ
มีตัวอย่างต้นที่เสียบติดง่ายไหมคะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เช็ดก่อน <laughs> อ๋อลืม นี่นะเวลาเช็ด จำไว้นะครับเอามือใส่ไปอย่างนี้ แล้วม้วนหน้าผ้าแล้วก็เช็ดด้วยด้านใน เสื้อของเราก็จะไม่ สกปรกนะครับ เอาผลที่เป็น ฮันนี่ดรอปนะ วางมีดลงไปเบาๆ เนื้อเนี่ยเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับคุณกุลิโกะครับ ทีนี้ จะถึงเวลาเวลา <laughs> ถ้าเราเรียกว่าเวลาเราใช้รอเรือกับคำว่าราเราก็ไปอยู่สุรินทร์ <laughs> เอาละ <laughs> เอาละนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะทำการชิม มือ อะไรนะฮะ การชิมที่ถูกต้องอย่างที่น้าหนวดเคยบอกเพื่อนๆนะครับเราต้องชิมจากหัวก่อน โอ้อันนี้คือสุก 100% เลยนะครับ สุกมาก หวาน เดี๋ยวผมจะชิมหัวครึ่งหนึ่งและให้กุริโกะชิมครึ่งหนึ่งเช่นกัน กุริโกะดู หวานเบอร์รี่เลยตัวนี้
อร่อยมาก อุ้ย
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
งอมมากเลยโอ้ เปลือกยังหวานเลยเฮ้ยถ้าสมมติว่าทำเป็นเหมือนตากนะ เห็นไหมเห็นไหม
หอมด้วย
แล้วเปลือกจะ
หอม
เปลือกหนึบไหมเปลือกหนึบไหม
หนึบค่ะ
เปลือกจะมีความหนึบ และจะมีความหอม และจะมีเบอร์รี่ นิดๆอยู่ด้วย
เมล็ดกรุบๆนิดนึง
นิดหน่อย
ค่ะ
ทีนี้มาดูผลนี้ผลนี้จะสุกประมาณ 90% ผลนี้เพื่อเป็นการไม่ให้ กุริโกะกินคนละท่อนกับผมเนี่ยเราก็จะผ่าแบบนี้เลยนะครับ เราจะผ่าให้มันติดหัวติดท้ายเลย
วางก่อน
โอ้
จัดสวยๆหน่อยเอามีดออก
ได้ไหมครับ อย่างนี้ ได้ไหม
ได้ค่ะ
ทีนี้คุณละชิ้นกุริโกะ
เดี๋ยว สวยมากค่ะ
เอามือมากุริโกะ ทีนี้เราจะเลือกกัน ไม่ เป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ <laughs> นี่นั่นวันชิ้นนี้ กุริโกะร้องเพลงผู้แพ้ ได้แค่เลือกชิ้นข้างหลัง <coughs> โอเค BlackPink How you like that?
ผ่านครับวันนี้ก็ พิธีงานเปิดตัว นะครับ แถลงข่าวงานเปิดตัว มะเดื่อสายพันธุ์ BlackPink นะครับ ของน้าหนวดวันนี้นะครับก็เป็นอันว่าพิธีเสร็จสมบูรณ์ นะครับก็ขอให้มะเดื่อสายพันธุ์ BlackPink เนี่ย ได้เป็นมะเดื่อ ค้ำมะเดื่อคูณ อยู่คู่กับ น้าหนวดแล้วก็พี่น้องชาวไทยไปอย่างยาวนาน ตราบชั่วกาลนานเทิน นะครับแล้วก็ขอให้ มะเดื่อสายพันธุ์ BlackPink ได้ ผ่านอุปสรรค ต่างๆนะครับ ไปโดยชอบธรรม วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียเวลามานั่งดูน้าหนวดแถลงข่าวนะครับ แล้วก็ขอบคุณทั้งสื่อหลักแล้วก็สื่อรองรวมทั้งยูทูบเบอร์นะครับหลายๆท่านที่ ตอนนี้นะครับที่เกาะติดน้าหนวดอยู่นะครับ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์น้าหนวดเนี่ยเขาอาจจะแปลงร่างเป็นต้นมะม่วง เป็นต้นหม่อนหรือว่าเป็นไก่นะครับไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ นั่นคือยูทูบเบอร์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พักอยู่กันอยู่แถวนี้แหละครับ <laughs> คล้ายๆกับยูทูบเบอร์บ้านลุงพลแหละฮะแต่ว่าของผมเนี่ย เขาแปลงร่างได้ นะฮะก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องไปรับลูกโรงเรียนอีก นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ นะครับก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ต้อมด้วยกันแล้วกันนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลน นะครับ ไปดูพี่ต้อมปลูกผักไปดู พืชผักผลไม้ต่างๆนะทางช่องพี่ต้อมกันความสนุกสนานความบันเทิงและก็สาระดีๆเยอะแยะมากมายมา ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆเช้าเลยสำหรับช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนแล้วก็ช่องน้าหนวดอีกช่องหนึ่งเดโชสุอินนะครับช่องนั้นน้าหนวดทำมันบุรีก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับวันนี้ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ น่ารักดีก็กดไลค์ให้ด้วยหน่อยถ้าใครคิดว่ามันธรรมดา ก็ ปล่อยผ่านไปนะครับอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นต้องไป กระแทกมันนะครับเพราะว่าเวลาเรากระแทกมันก็จะทำให้เราเนี่ยเจ็บ ครับ เราปล่อยมันไป ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น <laughs> และคลิปหน้าเจอกันแน่นอนใหม่อย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น